สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องกวางทองและน้องหมีทองค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ FC ค่ะ น้องง่วงนอนค่ะ ดูค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย น้องหมีครับทำไมหน้าตุ่มๆลูกหนูง่วงเหรอ ฮะลูกชายคนเล็ก ง่วงเหรอครับ นี่ค่ะ น้องหมีทอง แล้วก็พี่กวางทองค่ะนี่ค่ะ น้องกวางทองกับน้องหมีทอง อุ้ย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 ดูพี่กับน้อง น่ารักจัง น่ารักจัง พี่กวางนี่เป็นพี่น้องหมีนะคะ น้องหมีนี่เป็นลูกคนสุดท้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ